สวัสดีครับเฮฮาอีสานครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับช่างเจ้ยครับ
ใหญ่ๆ บ่นี่
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับมื้อนี้
เดี๋ยวจะปาดแล้ววะ
นึ่งข้าวใหม่ครับ
ไหนนะเจ้
อันนี้ปิ้งเขียดครับบัดนี้
เออ จังซั่นแหละ
อาหารอีสานบ้านเฮาครับ งดดราม่าเด้อครับเด้อ เกียบเกียร์ยังนี่
เกียบแล้ว
เกียบแล้ว ปิ้งเขียดครับ นี่นึ่งข้าวใหม่ ตำบักหุ่งครับ กินข้าวอยู่ท่งอยู่ทาครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ ทีมงานช่างเจ้ยสายบันเทิงครับ บรรยากาศทุ่งนา ฟังเสียงเขียดเสียงหยังฮ้องครับพี่น้อง โอ้ วิทยุธานินแหม บ่เก็บได้แว่นตัวนี้ ว่าของทิ้งแว่นนี่วะน่ะ
แล้ว
บ่ไปประดับเสียงคือแว่นตัววิทยุแหม ดังอยู่ตัวนี้
มันบ่หยัง บ่แม่นพยาวัฒน์อักเต้นยามเว็นดิ ย้อนคนเดียวอยู่นี่ล่ะ
ปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ย หาแนวกินยามแลง นึ่งข้าวใหม่พี่น้อง
แล้วมันมาหมาก็ไม่ยอมเลย
ไต่เขียดมาหันครับ นี่ ของไต่เขียด อันนี้ปลาถืกมองครับ ปลานิลกำพร้า ปลาเข็ง ปลาเข็งทั้งปล่อยทั้งเอา เขาพ่อใส่ไว้มันน่ะ
เนี่ยก็ขาวยุ่นพูน
เอากับขาวตัวเนาะ เขาไหมเนาะ
อ๋อ ขาวบ่สุก
เสียงรถตัดอ้อยครับพี่น้อง บึนๆ อยู่พุ่น ตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม 11 นาทีครับ บักฮุ่งยำมาติ
แล้ว โอ้ย ลุ่มคุบหัวซะละ
นะครับ ได้การแล้วครับ เขาไข่พอใส่ยังเดียวนี่เขาไหม
บ่ บ่ ให้มันยัดใส่ปากให้มันนุ่มนวล
เฮ้ย ครับ ปิ้งเขียดครับพี่น้อง อะไรตำส้มได้บาทนี่ ก็ถือกินหมอกปลาแดกอยู่ใส่วะ
นี่ดอกหมอกปลาแดก นี่จะปลุกปลาแดก บ่เปิดเพลงฟังจักหน่อยเลยติ เดี๋ยวนี้มันเว้าแม่งยังดุแท้อีนี่
โอ้ย เขาเว้าข่าว มานอนนาก็ฟังข่าวฟังหยังไปใส่เนาะ
ขอมนต์แคนจะเก่ง
ให้คนบ่ฮัก
เออ
นะเนาะ
เสียงเดี๋ยวเขาไปเช็คเนี่ย โอ้
นะครับ รอปิ้งเขียดแล้วก็จะใส่เขาครับบัดนี้ แล้วก็เลยตำส้มบักหุ่งครับ
โอ้ย กุยลวก
<laughs>
หนังออกเบิดดอก
ไปนำ
โอ้ย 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 อันตรายตัวแบบนี้ โอ้
เอาข้างใส่ถาดตัว
หม้อหนึ่งมันขับเนาะ
โอ้ย
มาใส่เขาครับพี่น้อง อย่ามันรู้สิตีนกันตัวนี้หม้อหนึ่งนี่
มึงเทถืกถาดได้เว้ย ปีนลงข้างเตียงเนี่ย
โอ้ย ของใส่เขียดเป็นมาห้องหม้อหนึ่งแม่ โอ้ย
นั่นแหละ โอ้ย ถืกบ่น้อยเนาะกูว่านี่ โอ้ย อิหยังวะ ทั้งใต้คือเป็นข้าวสาร นี่จังไหน
แบบไหนน้อยเนาะ
ทั้งข้างคือเป็นข้าวสารเยอะ
เอาเคี่ยวออก เคี่ยวออก เอาแต่หมูสุก
โอ้ ท้องเขียวไปใส่เขียดไปพี่น้อง มันห้องแม่
โอ้ ใส่เอาแต่หมูสุก
ทั้งเครื่องนี่เหรอ
เออ บ่ต้องเอา เอาแต่ในทั้งใต้อย่างเงี้ย เออ ใส่กล่อง ใส่กล่องให้ดู
โอ้ อ่อนคักว่ะ ทรพีได้เบิ่นเข่าได้นี่
อ่อนปานคุยคน
พอ พอ เอาแต่ในกลาง โอ้ย ตก โอ้ย โอ้ย
โอ้ สุกอยู่
สุกกันยังวะ
มันนั่น
ไปสะใส่กัน
ข้าวสารแต่หม่องกันทั้งขอบหวดซื่อดอก
ขอบผงนี่คือ ไปเอาน้ำลายถมใส่เห็นอย่างเดียวนี้
เป่าให้อายมันออก
ว่าหัวเขียวหรอไป
ตักใส่เดียวนี่
ฮะ
หัวเขียวแล้วเลยเนี่ย หัวเขียวนี่
แม่นน่ะ
เขาว่าเขาอีปั้น
มามามา พี่เขียวมันดังสู้ๆ ได้นั่น
ใครว่ากินมาม่าอยู่
ไม่ปลานิ่นบ่ แม่นหมดเลย
อ่ะ โอ้ เกี่ยวมาห้อยเขาดู โอ้
ยำน้ำกรอบๆ
เขาก็จีกินแม่นหมดก็ถาดดีกว่า
โอ้ย ถุงเขียวเป็นมาห้องแม่
อ๋อ ของแท้เขาขึ้นนะฮะ
ล่างบ่ถุงเขียวนี่
บ่
ถุงเขียวไต่เขียดมาแม่พี่น้อง มาใส่ห้องอันนี้แม่
ตลาดนี่
กี่ไรโพด
เขียดเขาก็กินกับเขา
อื้อหือ
น่ะ เขาอ่อนดีแท้
ตัวละพี่นะ
หมูเหลือกับปิ้ง
นะครับตำส้มกันครับบัดนี้ โอ้หอมปลาแดกไปห่วยเลยว่ะ เลี้ยงใส่สมวะนะ
มะละกอ
โอ้บักกอกของแท้เลยตัวนี้ ครับพี่น้องครับ ตำส้มกันครับ
บ้านไปก็ได้กินอีกเยอะบักกอก
ฮะ
สร้างตำส้มมาแต่ไกลเลยครับสร้างมานี่ มาครับพี่น้องครับ ตำส้มแล้วแล้วบัดเนี่ย อีหยังนี่
เรื่องของ
ปลาแดกบอง สมหอมครับ
อุ้ย
ปิ้งปลาบัดนี้
มึงอย่าเอาอัน ทั้งหนึ่งลงคอทั้งหนึ่งเห็นเด้อ โอ้ยกองเขาปีนลงไว้
โอ้บักองุ่นไหม
เอามาเลย
นะครับพี่น้องครับที่ขอทำกันครับ
ก็เจียกขี้เท่าเหรอโอ้โอ้สาย มันสุก นะ
นี่ครับ มาเด้อพี่น้องครับบัดนี้
เดี๋ยวก็สีส้มอ่ะ เขาให้เจ้าคนจี
หมาห้องอ้วนนะก็เป็น สุกนี่มึงเอามากินได้ยัง
โอ้ยเขียดบ่ทุกทีเลยนี่
เกิดยิบเนาะ
ไปค้างไหมค้างไหม
วางเยอะโอ้
นะครับ ครับยังไงกันบัดนี้
คักบ่
เอาบ่ได้ว่าบ่ได้ รถถึง โอ้มันครับว่าปลาเข็งเนี่ย
อืม
คำปนแมนบ่วะ
พักบัตรเลยวะเนี่ย
นี่สุกแล้วมันแห้งแล้ว
ปิ้งอีก
โอ้สมพักไปพี่น้อง ว่า
คนนั่งด่า
มาทานครับว่า นี่คือว่าน้ำสม
มาทาน
สั่งมาจากไก่เนาะ
บ่แดกบองเนี่ย
เนี่ย
นี่เนี่ย
เบิ่ง มันบองคักปานไหน ตำติดถ้วยมาพร้อมหมดนะพี่น้องเอ้ย
ลงอีก
กูตำส้มคักอีหลีว่าตำส้มเนี่ย
เอาหน่อย
แกง เออ เตะ
คุณยอมไหม
เป็นไง มาทานบ่
มาทาน ปิ้งปลาครับพี่น้องครับ เพราะเปิดร้านขายแล้วตำส้มเนี่ย
พอ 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 มากินแบบนี้
มากินไปเนี่ย
เดี๋ยวสุกแล้ว
มาสุกแล้วบ้าเขียดแม่
มันสุกนะ มันใหม่ๆ เนาะก็ โอ้ ฮะ ใจเย็น
เป็นไงวะน่ะ
แซ่บ มาตรฐาน
ปลานิลไม่ได้ใส่เนาะ ปลานิลตัวนี้เนาะ
MCP
แซ่บๆ ด้วยกันครับ พี่น้องครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่องเฮฮาอีสานครับ